อุ๋งอิ๋ง ไอดอลของเด็กรุ่นใหม่ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าอีหล่าน้อยเฮาคือไอดอลของเด็กรุ่นใหม่ ที่น้องๆหลายคนเอาเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบในการเดินบนเส้นทางนี้นะครับผมเนาะ นั่นคือเส้นทางหมอลำ เมื่อวานนี้ทางรายการซุปเปอร์ฮันเดรดนะครับผมเนาะ ก็ได้นำเทปที่อีหล่าน้อยเฮาไปเซอร์ไพรส์น้องฮักแพงในรายการซุปเปอร์ฮันเดรด เอามาออนแอร์เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแฟนคลับ FC ก็ได้เข้าไปเบิ่งเป็นจำนวนมากนะครับผมเนาะ เป็นภาพที่เชื่อว่าพ่อๆแม่ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮาหลายๆคนเบิ่งแล้วมีความสุขเนาะครับผม ซึ่งบ่าวอีสานเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะครับผมเนาะ เราเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ เราก็พลอยมีรอยยิ้ม พลอยมีความสุขไปนำ แล้วก็คำที่อีหล่าน้อยเฮาเว้ากับน้องฮักแพงเนาะครับผมเนาะ อยากให้น้องเดินบนเส้นทางนี้ตลอดไป ซึ่งมันเป็นมากกว่าคำพูดเด้พี่น้อง มันคือความรู้สึกของอีหล่าน้อยที่อยากบอกน้องแบบนั้นอีหลี แล้วก็ในรายการเองนะครับผมเนาะ ทางพี่ซุปพิธีกรรายการก็ได้เว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคำว่าราชินีหมอลำ และก็สิ่งที่พี่ซุปเนาะครับผมเนาะได้เว้าถึงความรู้สึกอีหล่าน้อยเฮาว่า อุ๋งอิ๋งเป็นมากกว่าศิลปิน แต่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน นอกจากแฟนคลับแล้ว ยังเป็นกำลังใจและขวัญใจให้ศิลปินรุ่นใหม่อีกด้วย นี่คือคำเว้าของทางพี่ซุปเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยเฮาก็ได้มีโอกาสได้ไปออกรายการพี่ซุปประมาณ 3 ครั้งเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นการไปเซอร์ไพรส์น้องๆทั้ง 3 ครั้ง ตั้งแต่น้องโซเฟีย น้องแก้ม และก็ทางน้องฮักแพงเนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นไอดอล เป็นขวัญใจของศิลปินรุ่นใหม่โดยแท้จริง แล้วเมื่อวานเนาะครับผมเนาะ ช่วงค่ำๆ มีน้องสองคนที่มีอีหล่าน้อยเฮาเป็นแบบอย่าง เป็นไอดอล ซึ่งต้นคลิปหลายคนอาจจะเห็นไปแล้ว น้องๆทั้งสองมาขอให้พี่อุ๋งอิ๋งทำสิ่งนี้ให้
เดี๋ยวสวย
มาให้พี่อุ๋งอิ๋งเจิมมงกุฎให้
พ่อกรรชัยเป็นบ่เป็นคนเอาให้ ค่ะ เฮ้ย ดีแล้ว พ่อกรรชัยเอาให้
เฮ้ย คือน่ารักแท้
แม่นของทุกคน ปังๆ ด้วยจ้า
อันนี้น้องหมิวบ่
แม่นค่ะ
อันนี้น้องหมิว สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ อันนี้น้อง
ปีใหม่
ใหม่
น้องวันใหม่ โอเค เดี๋ยวให้พี่อุ๋งอิ๋งเจิมมงให้ ปังๆ เด้อ
ไปพักไสเนี่ยลูก
พักอยู่ห้องพี่แก้มค่ะ
อ๋อ พักอยู่โดมนี่
แม่นค่ะ
อยู่นำกันจ้ะ สองคน
แม่นค่ะ
อ๋อ ปังๆ นะ
ขอบคุณค่ะ พ่อว่างอยู่บ่
ว่างจ้ะ ไปเลย ไป
พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ นี่แหละคำว่าไอดอลต้นแบบและขวัญใจของศิลปินรุ่นใหม่โดยแท้จริง ซึ่งทางน้องหมิวชลธิชานะครับผมเนาะ ได้นำมงกุฎพี่น้องมาให้อีหล่าน้อยเฮา มาให้พี่อุ๋งอิ๋งเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะครับผมเนาะ รวมทั้งทางน้องใหม่อนันตยาเนาะครับผมเนาะ ที่นำมงกุฎมาให้พี่สาวได้เจิมคือกัน ซึ่งเป็นภาพที่ตาฮักเนาะครับผมเนาะ และเว้าได้เต็มปากเลยว่าพี่อุ๋งอิ๋งคือไอดอลของเด็กทั้งสอง ซึ่งน้องๆ เนาะครับผมเนาะ น้องๆ ทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาแข่งขันกันเด้พี่น้อง เพิ่นมาเพื่อทำงานหาเงิน เพื่อส่งให้ครอบครัว เพื่ออนาคตข้างหน้า ไม่มีใครมาแข่งกับใคร น้องๆ ต่างมาสร้างงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัว ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา เป็นแฟนคลับแบบจริงๆ นะครับผมเนาะ ทุกคนเข้าใจตรงนี้ ทุกคนจะคอยให้กำลังใจเด็กน้อย จะไม่เอาคนนู้นไปเปรียบกับคนนี้ คนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น บ่มีทางอย่างแน่นอน ถ้าใครเป็น FC ของอีหล่าน้อยเฮา ซึ่งอีหล่าน้อยเฮากะเคยผ่านเนาะครับผมเนาะ จุดที่มีคนให้โอกาสมาคือกัน และผ่านจุดที่ต้องเผชิญเนาะครับผมเนาะ กับคำดูถูก การเปรียบเทียบมาคือกัน ซึ่งอีหล่าน้อยเฮารู้สึกยังไง ผมเชื่อว่าพ่อๆ แม่ๆ FC ของอีหล่าน้อยเฮาน่าจะรับรู้ความรู้สึกนั้นดีว่า อีหล่าน้อยเฮารู้สึกจั่งใด ศิลปินที่เฮาฮักเฮาเชียร์โดนแบบนั้น พ่อๆ แม่ๆ FC แม้กระทั่งตัวศิลปินเอง มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง อันนี้ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC เฮารับรู้และผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วเฮาจะไปเฮ็ดแบบนี้กับเด็กคนอื่นอยู่บ่ ผมเชื่อว่าถ้าใครฮักอีหล่าน้อยเฮาอีหลี จะไม่มีวันทำแบบนี้ จะไม่เอาเด็กคนนู้นไปเปรียบเทียบกับคนนี้ จะบ่เอาน้องๆ มาเปรียบเทียบกับอีหล่าน้อยเฮาอย่างแน่นอน ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผมเนาะ ทุกคนมีความสามารถ ทุกคนบ่ได้มาแข่งขันกัน ในฐานะแฟนคลับ FC นะครับผมเนาะ เราควรสร้างบรรยากาศให้เกิดความฮักในองค์กรกันดีกว่านะครับผมเนาะ เนี่ย มื้อแลงเนี่ยไลฟ์สดกลุ่มปิด ซึ่งบ่าวอีสานก็ต้องเว้ากันตรงๆ นะครับผมเนาะ หลายคนไม่อยากเข้ากลุ่มปิดเพราะอะไร เข้าไปแล้วพี่น้อง มีแต่ FC เถียงกัน มีแต่ FC หยุมกัน อ้างตัวว่าเป็น FC ผู้นั้น อ้างตัวว่าเป็น FC ผู้นี้ จักเป็น FC อีหลีบ่ มื้อแลงนี้นะครับผมเนาะ ขอร้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้อายวงอื่นเขาเถาะ อย่าให้ FC วงอื่นเพิ่นได้เห็น FC วงเดียวกันเถียงกันผิดกันเถาะเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานขอร้องหลายๆ ซึ่งเด็กๆ เพิ่นก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย เรื่องบางเรื่องเนาะครับผมเนาะ คุณควรไปด่าคนที่คอมเมนต์ บ่แม่นไปด่าศิลปิน เพราะบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอว่า เรื่องบางเรื่องศิลปินเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย เขาบ่ฮู้ดอกว่าคนนั้นเป็น FC อีหลีบ่ คนนี้เป็น FC อีหลีบ่ ไปพิมพ์กวนช่องนั้น ไปคอมเมนต์กวนช่องนี้ ตัวศิลปินเขาบ่ฮู้เรื่องหยังเลย กะถูกล้างแหไปนำ ถูกด่าไปนำ ถ้าจะให้เว้าง่ายๆ ถ้าคุณเป็น FC เนี่ย คือจั่งเป็น FC อีหล่าน้อยเฮาเนี่ย คุณจะไปคอมเมนต์ให้คนอื่นด่าอีหล่าน้อยเฮาบ่ ถ้าคุณเป็น FC จริงๆ อันนี้แค่คิดง่ายๆ เนาะครับผมเนาะ ก็คือกันเนาะครับผมเนาะ ถ้าคนนั้นเป็น FC ของน้องคนนี้จริงๆ น้องคนนู้นจริงๆ จะมาคอมเมนต์ให้คนอื่นไปด่าศิลปินที่เจ้าของฮักเจ้าของเชียร์บ่ อันนี้ก็ฝากพี่น้องตรงนี้นำเนาะครับผม ครับพี่น้อง เว้าหลายก็จะยายห่างเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มปิดเนาะครับผมเนาะ สามารถทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เนาะครับผมเนาะ ในราคา 139 บาท ไปสร้างบรรยากาศม่วนซื่นโฮแซว มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุขกันกับไลฟ์สดคืนนี้ บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอล่ะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม